ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งแปลงทดลองผมปลูกใส่ถุงกับใส่กะละมัง ซุมในกะละมังนี่เป็นการดำเอาครับ ดำเอา แต่ว่าซุมอยู่ในถุงนี่ผมหยอดอยู่ในถุงเลยครับ หยอดถุงละ 3 เม็ด แล้วก็ได้ทำการตัดใบไปเทื่อหนึ่งแล้วครับ ซุมนี้ตัดใบไปเทื่อหนึ่งแล้ว บ่เห็นรอยตัด นี่ตัด ผมจะตัดอยู่ประมาณนี้ครับ ตัดเหนือสะดือเข้ามาหน่อยหนึ่ง ผมตัดอยู่ประมาณนี้ ตัดได้ 20 มื้อแล้วครับ 20 มื้อนี่ โอ้ ใบเขาเกิดขึ้นสูงมา 50-60 เซนนะครับ จากที่ตัดมา นี่ครับ เป็นแปลงทดลองปุ๋ย แล้วก็สิเก็บเม็ดข้าวไปไว้เฮ็ดพันธุ์ปีต่อไปครับ มันสิบ่ได้มีข้าวปนอยู่ในนาครับ เนี่ย ที่เฮ็ดนี่มันเป็นข้าวเจ้ามะลิครับ ที่ผมปลูกใส่ถุงนี่ ไว้ทดสอบปุ๋ยนำ ปุ๋ยซึ่งเป็นปุ๋ยชีวภาพที่ผมเฮ็ดเอง เฮ็ดเอง หมักเอง หมดซุแนว โดยการเบิ่งอยู่ในยูทูบ ยูทูบนั่นแหละครับ นี่ครับ นี่เป็นแปลงทดลอง ทุกต้นผมทำการตัดใบหมดซุต้น แต่ซุมนี้มาดำเอานี่ เพราะว่ามันตายสองต้น มันบ่เกิด น้ำมันท่วมตั้งแต่แรกครับ กองาม กอเขียว แตกกอกะถุงหนึ่งกะประมาณ 20 กว่านี่แหละครับ แล้วแต่ 21 22 27 28 ก็มีครับ ซุมในกะละมังนี่ก็เพิ่งฟื้น เพราะว่าดำได้หว่าง 10 มื้อนี่แหละครับ 10 กว่ามื้อ แต่ซุมนี้หยอดมานี่ใกล้สิ 2 เดือนแล้วครับ เดือนกว่าๆ ประมาณเดือนกับ 20 มื้อครับ ข้าวต้นสูง ว่าแต่ทำการตัดใบไปเที่ยวหนึ่งแล้ว กะว่าสิตัดใบอีกเที่ยวที่สองอยู่ เพราะว่าใบเขาหนาครับ ถ้าผลเป็นประการใด โอกาสต่อไปผมจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ